สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมาลงด่านอีเวนต์ของ Toki ครับ ให้รับชมกันนะครับ ก็อีเวนต์นะครับก็คืออีเวนต์ของการเก็บเต่าเนาะเก็บเต่าสีรุ้งเนี่ยครบตามจำนวนครับก็จะได้ของรางวัลมากมายนะครับ แล้วก็ตัวละครของ Toki ด้วยนะ ซึ่งการเก็บเต่านะครับก็คือจะมี quest อยู่ 2 ช่วงนะครับ ช่วงหนึ่งนะครับก็คือจาก quest นั้นจะอยู่ตั้งแต่วันนี้ ไปถึงอีก13 วันเนาะ quest นี้อยู่ 13 วันนะครับ แล้วก็ quest ช่วง 2 อยู่15 วันนะครับ ก็แนะนำนะครับว่าพยายามเก็บเต่าให้ได้ครบ 500 ตัวก่อนครบ 13 วันนะครับ ก็คือ2 quest เนี้ยคุณเก็บไปมันก็จะนับรวมกันทั้งหมดเลยนะ ก็พยายามเก็บเต่าให้ครบ 500 ตัวนะครับ ก่อน13 วันนะครับ ของรางวัลก็จะมีพวกตั๋วแดง 6 ดาวฟรี พวกกุญแจเงินกุญแจทอง พวกพงพวกเพชรเนาะ ของรางวัลค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็พยายามเก็บเต่าสีรุ้งให้ครบ 500 ตัวนะครับ ด่านของเดือนนี้ถามว่ายากไหม ผมมองว่าง่ายมาก ง่ายกว่าเดือนก่อนมากๆนะครับ ก็คือคุณสามารถจัดทีมที่เป็นทีม อย่างเงี้ย ทีม 8 ปีผ่านได้ 100% แต่ทีม 8 ปีครับทีมนี้มันจะไม่เพิ่มของ drop ครับ ไร้ของ drop ก็คืออีเวนต์นะครับ จะมีตัวละครบางตัวที่เพิ่มของ drop เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นตัวละครใหม่ๆเนาะ นี่ครับ ตัวใหม่ครับอย่างอุติฮิโยริเพิ่มของ drop เพิ่มขึ้น 3 ชิ้น ชิโนบุเพิ่มขึ้น 2 ชิ้นโซโลซันจิจินเบฟรีเพิ่มขึ้น 1 ชิ้นเนาะ นอกนั้นก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะก็ดูนะครับว่าตัวไหนที่ไปเพิ่มของ drop ได้นะครับ ก็จัดใส่ทีมนะครับ คือถ้าหากจะผ่านโดยที่ไม่คิดถึงว่าจะเพิ่มของ drop เนี่ย มันผ่านโคตรง่ายเลย แต่พอคิดถึงการเพิ่มของ drop ปุ๊บ ทีมก็จะยากขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ทีมผมครับก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็เป็นทีมที่ผมทำได้เยอะสุดแล้วของการเพิ่มของ drop นะครับ ทุกตัวของเอ้ยไม่ใส่สิ ชิโนบุกาชานะครับ ส่วนนอกนั้นตัวฟรีทั้งหมดนะครับ กัปตันครับก็คือจะเป็นคาตาคุริ6ดาวบวกครับ ตัวฟรีนะครับ ตัวฟรีนะ เพราะคาตาคุรินะครับ คุณแค่ลงในโหมดของ PVP ครบ 50 รอบ คุณได้มาฟรีๆนะครับ นี่คือคาตาตัวฟรีนะ แล้วก็ Toki ครับ Toki ตัวฟรีของด่านนี่ครับ จินเบครับบอสตัวฟรีครับซึ่งจินเบเนี่ย สำคัญมากๆนะครับแนะนำนะครับว่าให้คุณเนี่ยไปฟาร์มจินเบมาก่อนเพราะจินเบเนี่ยคือตัวละครสำคัญในการผ่านด่านนี้นะครับแนะนำว่าไปฟาร์มจินเบมาก่อนนะ แล้วก็มีลูฟี่ครับลูฟี่ตัวฟรีของอีเวนต์คิสนะแคลส5ดาวบวกครับ ถ้าหากคุณไม่มี5ดาวบวก5ดาวธรรมดาก็ใช้งานแทนกันได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ชิโนบุครับชิโนบุซึ่งเป็น5ดาวของกาชานะครับ ก็ถ้าหากไม่มีชิโนบุเหรอก็ต้องหาตัวละครเอามา ล้าง buff พลังผ่าครึ่งนะครับอื่นๆนะครับ ส่วนเพื่อนครับเพื่อนสำคัญนะครับเพื่อนก็คือจะเป็นฮิโยรินะครับ โอ้โหกรี๊ด ตกใจเลยอยู่ๆแม่นางก็กรี๊ดขึ้นมาฮิโยรินะครับ6ดาวใหม่นะครับ กรี๊ดใหม่สิ
私子供じゃないわよ。嬉しい。
เสียงสุดยอดเลย ก็ทีมก็มีประมาณนี้ครับอาบิลองก็มีประมาณนี้ครับ ไปลุยกันเลยครับก็ทีมนี้รู้สึกว่าจะเพิ่มของ drop อาคาตาโอกาสเพิ่มขึ้น1ชิ้น ชิโนบุ2ชิ้น ฮิโยริ3ชิ้นนะครับ แล้วก็จินเบ1ชิ้นลูฟี่1ชิ้นนะครับทีมนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8นะครับเพิ่มของ drop เพิ่มขึ้นประมาณ8ชิ้นนะครับ ก็ทีมนี้เราไม่ต้องดองเธอนะครับเพราะทุกตัวละครนั้นคือตัวละครของการเพิ่มของ drop ซึ่งพอมันเพิ่มของ drop ปุ๊บ เวลาของมาตายพวกนี้มันก็จะไวขึ้นในด่านนี้เนาะเพราะฉะนั้นครับเราไม่ต้องดองเธอ ก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำนะครับว่าพยายามหาแก้วตรงสีให้กับฮิโยริ ชิโนบุแล้วก็จินเบครับ ก่อนจะไปเจอกับบอสกลุ่ม3นะครับ ถ้าหากได้แก้วตรงสีแล้วก็ตีผ่านกันไปเลยครับ ของจริงนะครับก็คือกลุ่ม3นะครับกลุ่ม3ครับก็สุ่มออกมานะครับ สุ่มออกมาระหว่างฮิโยริกับอุติเนาะ ถ้าหากอุติออกมานะครับก็จะเจอกับ buff ช็อต3 turn เผาไหม้3 turn นะครับ ถ้าหากเป็นฮิโยริจะเจอกับ buff เกราะสีลุ้ง3 turn เผาไหม้3 turn นะครับ ซึ่งทั้ง2อย่างทั้งช็อตเผาไหม้ทั้งเกราะลุ้งเผาไหม้นั้นจินเบสามารถล้างได้ทั้งหมดนะครับ จินเบจึงเป็นตัวละครสำคัญในด่านนี้เนาะ เพราะจินเบสามารถล้างได้ทั้งหมดนะครับลืมบอกครับว่าจินเบนั้น support ใส่เป็นโซโล super type 6ดาวนะครับ ดีครับโซโล super type 6ดาวครับออกมา buff เอฟเฟกต์แก้วเนาะ แล้วก็โจมตีไปครับ แล้วก็ดองบอสครับเจอกับ โซโลเอ้ยไม่ใช่ดิเจอกับชิโนบุกับ Toki นะครับ มีการครับใบกับตันนะครับ8 turn หาอาบีลองเต็ม max เหลือ5 turn นะครับ เปลี่ยนแก้ทั้งหมดให้กลายเป็นแก้วแพ้ทางสีนะครับแล้วก็จะมี buff 6เหลี่ยมกันการเพิ่ม turn 99 turn นะครับ ก็ตรงนี้ครับให้กดไม้ตายของ นี่ครับฮิโยรีครับกดไปเลยครับ ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะอวยในด่านนี้เนาะแค่หาเพื่อน ก็สามารถผ่านด่านได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ
お店がいっぱい。
สวย <laughs> อยากได้อะ
花火も綺麗。お祭り楽しいですね。
วิ่งโอ้โหสวยมากครับ ก็เปลี่ยนแก้วทั้งหมดให้กลายเป็นแก้ววานโนะนะครับ แล้วก็กดไม้ตายของ Toki ครับ แล้วก็ไม้ตายของ คาตาครับ กดคาตาเพื่อตอนเจอบอสจะได้เปลี่ยนกลายเป็น buff โจมตีเนาะ คาตานะครับ turn แรกจะเป็น buff โบนัสโจมตี turn 2จะกลายเป็น buff โจมตีนะครับกดคาตาตอนนี้นะและโจมตีไปครับ ซึ่งถ้าหากนะครับไม่ได้แก้ววาโนะหรือแก้วรุ้งหรือแก้วขนมนะครับพอเจอบอสนะครับคุณจะเจอกับการเปลี่ยนแก้วเป็นแก้วของซูเปอร์มืดมนนะครับ เปลี่ยนแก้วเราครับให้กลายเป็นแก้วของซูเปอร์มืดมนนะครับแต่ตอนนี้นั้นเป็นแก้ววาโนะเนาะแก้วก็เลยไม่โดนเปลี่ยนนะครับ ถ้าหากกลายเป็นแก้วซูเปอร์มืดมนปุ๊บ ทำอะไรไม่ได้ครับคุณต้องตีทิ้งนะครับ ต้องตีทิ้งออกไป1 turn นะครับพอ turn 2นะครับคุณถึงโจมตีได้ซึ่ง turn 2นะครับคุณจะเจอกับการครับ จำกัดการตีนะครับก็คือใน1 turn นั้นคุณสามารถกดโจมตีได้แค่3ตัวนะครับ turn 2นะ turn 2นั้นจะโจมตีได้แค่3ตัวเท่านั้นนะครับ ก็เจอกับ buff เกราะสีลุ้ง4 turn buff พลังผ่าครึ่ง4 turn นะครับ ก็ตรงนะครับให้กดไม้ตายของ ชิโนบุก่อนนะครับ ทำการล้าง buff เกราะ พลังผ่าครึ่งนะครับ แล้วก็ลูฟี่ครับ ลูฟี่ทำการล้าง buff กรอดสีลุงนะครับแล้วก็ลูฟี่นั้นก็จะขึ้นเปลี่ยนไปเป็นกัปตันนะ ลูฟี่ขึ้นไปครับ พอลูฟี่ขึ้นไปนะครับให้กด skill ของซูเปอร์ไทยนะครับทำการ buff เพิ่มค่า chain เพิ่มขึ้นนะครับ และก็โจมตีไปเลยครับ ประมาณนี้ครับด่านของอีเวนต์ Toki เนาะก็ค่อนข้างจะเป็นทีมที่เล่นง่ายๆนะครับ ก็ตัวฟรีเนี่ยของทีมนี้ถึง 80% นะครับตัวละครกาชาก็มีแค่ ชิโนบุแล้วก็เพื่อนของฮิโยรินะครับตรงนั้นคือตัวละครฟรีทั้งหมดนะครับก็เป็นทีมที่ง่ายๆแถมเพิ่มของ drop ทุกตัวนะ ซึ่งการเพิ่มของ drop นะครับก็จะมีโอกาสที่ drop หรือไม่ drop เนาะโอ้รอบนี้ drop ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดกี่กล่องเนี่ยขอนับก่อนซิที่เพิ่มมานะครับก็1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับทีมนี้นั้นเพิ่มของ drop เพิ่มขึ้นสูงสุดอยู่ที่9ชิ้นเนาะ ก็ลองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทีมกันดูนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพิ่มกำลังใจให้ผมนะครับที่ไหมฮะสวัสดีครับ